ไม่ต้องบอกไปผมนะครับกลัวเด็กจะเกลียดผม กลัวเด็กจะเกลียดผม พ่อครูจะล้วงกระเบื้องออกจากคอลูกหลานอย่างไร อุทาหรณ์ที่บอกว่าล้วงกระเบื้องออกจากคอลูกหลานนี่เป็นอุทาหรณ์ของพระพุทธเจ้าเจ้านะ ท่านเคยตรัส ว่าจะล้วง เหมือนกับทำรีบล้วง ถ้าลูกหลานอมกินกระเบื้องเข้าไปในปากบาดต้องรีบจับบีบคอไว้อย่าให้มันกลืน รีบล้วงเอา กระเบื้องออกจากคอลูกหลานให้ได้นะมันมีอุทาหรณ์ในนี้ พระครูจะล้วงกระเบื้องออกจากคอลูกหลานอย่างไรขณะนี้ลูกหลานที่ไร้เดียงสา วงเล็บเปิดศิษย์เก่าสมาสิกขาอ๋อหมายเอาศิษย์เก่าสมาสิกขานี่เองเป็นศิษย์เก่าสมาสิกขานะ ขณะนี้ ลูกหลานที่ไร้เดียงสากำลังกลืนเศษแก้วนะไม่ใช่กระเบื้องธรรมดาด้วยเป็นเศษแก้วเลย กลืนเศษแก้วอย่างงมงายคือ เขาได้ปรามาสคนรุ่นเก่า อ๋อไอ้เก กลืนเศษแก้วนี่คือปรามาสคนรุ่นเก่าว่า ถูกศาสนาสถาบันครอบงำมายาวนาน ตกอยู่ภายใต้คำว่า ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์หลอกมาทั้งชีวิตเด็ก ในวงเล็บศิษย์เก่า เขาปรามาสพ่อครูว่า แค่พ่อครูประกาศว่า พลเอกประยุทธ์เป็นพระโพธิสัตว์ก็เหม็นขี้ฟันแล้ว เขาจะบาปมากไหมครับ บาป นะโดยสัจจะบาป เพราะว่าอาตมาขอยืนยันว่าอาตมาพูดสัจจะ ถ้าเขาเห็นแค่คานแยงแล้วก็ไป มีกรรม โดยเฉพาะออกมาทางกรรมวาจากรรมกายกรรมเลยชัดเจน ดูถูกหรือเห็นผิดเนี่ย เห็นคนละอย่างอะถ้าอันนั้นดีมันก็ต้อง ข้างหนึ่งมันก็ต้องชั่วข้างไหน มาไปเป็นกุศลข้างหนึ่งก็เป็นอกุศล เพราะอะไรก็ทำในสิ่งที่เป็นอกุศล จิตของเขามีความเห็น มีความเข้าใจมันก็เป็นกิเลสเป็นมิจฉาทิฏฐิชนิดหนึ่งก็คือบาปนะ เป็นมิจฉาทิฏฐิได้บาป เขาอกตัญญูไหมครับ เขาก็อกตัญญูแต่ว่ามันเป็นอกุศล ที่เขาเองเขาไม่รู้มันเป็นอวิชชาซ้อนอยู่ลึกๆเขาก็ต้องทำตามนั้นแหละสรุปแล้วก็คือเขาสะสมอวิชชา ใส่ตนเองสั่งสม มิจฉาทิฏฐิใส่ตนเองเข้าไปเรื่อยๆหลายคนบอกว่าปล่อยเขาไป พ่อครูคิดอย่างไรครับ เด็กคิดจะเปลี่ยนแปลงประเทศเป็นวิธีเนรคุณ ผมน่ะเป็นห่วงจริงๆ ก็จะไปคิดอย่างไรมันต่างคนต่างเห็น เขาก็เข้าใจของเขามันบังคับไม่ได้นี่คนที่จะคิดอย่างไร ต่างคนก็ต่างคิดไป เขาจะเปลี่ยนประเทศด้วยวิธีเนรคุณ มันก็นี่แหละ ขยายความเข้าก็จะเห็นชัดเจนว่ามันคือบาปมันคืออกุศลมันคือสิ่งที่ไม่ควรมาเนรคุณประเทศโดยวิธีเนรคุณ มา เนรคุณประเทศเนรคุณวัฒนธรรม เนรคุณสิ่งที่เราได้อาศัยเป็นอยู่ ได้ อาศัย วัฒนธรรมอาศัย สิ่งที่ดีงามของสังคมที่นับถือกันมายาวนาน อย่างอิสระ ไม่ได้ไปขึ้นกับระบบอื่นที่เข้ามาครอบงำ เป็นอิสระส่วนตัว สบายมา ทุกวันนี้ที่จริงมันก็สบายแต่เขาต้องการอย่างนี้มันก็ขัดแย้งมันก็ไม่สบาย แต่ผู้ที่อยู่อย่างที่เราอย่างคนส่วนใหญ่แล้ว นะประเทศไทยในตอนนี้เนี่ย ประชาชน ก็ไม่ได้แย้งมากเหมือนกับพวกที่เขาแย้งอยู่ เพราะฉะนั้นพวกที่ไม่แย้งสบาย สงบอบอุ่นอิ่มเอมเกษมใสใจเกื้อกูล ถ้าลึกขึ้นไปก็อย่างพวกเราใจเกื้อกูลเพิ่มพูนความเสียสละไปส่วนคนที่เขายังไม่เข้าถึงขั้นโลกุตระเขาก็ ไม่เจริญอย่างที่อาตมาอธิบาย เป็นห่วงเขาก็ดีและก็สงสารกันนะ